มันไม่จุกจิก ประหยัดน้ำมันไม่เกเรอะไรหาง่าย ก็นี่แหละนะ Toyota ALTIS นี่แหละครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ รถยนต์ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดหก E CNG โรงงานปี สองพันสิบห้า ครับ ผมมีคันนี้นะครับ แนะนำเลยพิเศษมากๆ สวย ดูคลิปนี้ของผมจบแล้วสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยครับ
Okay.
วิสารออโต้คาร์คัดรถมาเลยนะครับ คันนี้เหมือนเดิมครับน็อตไม่ขยับนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ เบื้องต้นนะครับ
Okay.
ดูฝากระโปรงผมดูทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วนะครับ รถทุกคันที่รีวิว เดิมน็อตไม่ขยับลอนยังอยู่นะครับ เห็นไหมแผ่นกั้นความร้อนยังอยู่นะครับ สติกเกอร์ของมอกทั้งหลายยังอยู่นะครับ ดูลูกยางขอบฝากระโปรงนะครับ เดิมๆเล็บจิกเช่นเดิมครับ มันใหม่มันมันมันบอกตัวมันเองเลยเห็นไหมคานหน้านะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ ภาษารถเขาเรียกว่าน็อตไม่ขยับ เดิมทั้งคันนะครับ ผมคุยอย่างนี้เลยว่าน้องๆป้ายแดงนะครับสำหรับเจ้าคันนี้อ่าเข้ามาดูภายในห้องเครื่องกัน อันนี้คือเป็นราง ซี เอ็น จี นะครับ ติดตั้งมาตรฐานจาก Toyota เลยนะครับ สียังอยู่นะครับ จากโรงงานนะครับ ในการตรวจของ คิว ซี ก็คือแต้มไว้สภาพเดิมเช่นเดิมนะครับ ซุ้มล้อนะครับ
Okay.
แก้มซ้าย แก้มขวานะครับ เดิมน็อตไม่ขยับนะครับ รอยเม็ดอาร์คยังอยู่ ทั้งเส้นไล่มาคานหน้า เดิมหมดครับ น็อตไม่ขยับเหมือนเดิมนะครับ สวยๆ วิ้งๆเลยนะครับ แก้มซ้ายก็น็อตไม่ขยับเหมือนกันครับ ดูยันเข้าไปร่องฝากระโปรงครับน็อตไม่ขยับเหมือนกันเห็นไหมนี่คือเดิมมากสวยมากน้องๆป้ายแดงเลยอ่ะกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ สวยงามใช้โมเดลเดียวกันนะครับ กับตัวท็อปสุดนะครับผมไล่มาด้านข้างนะครับ เป็นล้ออัลลอยนะครับล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบหก ยางใหม่นะครับสี่เส้น ดอกยางลึกๆอยู่เลยครับผมตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับ กระจกมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างที่กระจกด้วยครับ กระจกมองข้างไม่ได้ดูรถนะครับ ไหนๆ present แล้วต้องแกะ
ต้องแกะ
ดูขอบประตูเดิมๆขอบยางนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คข้างในนะครับลอนๆเหมือนเดิมเลย ถัดมาดูน็อตอ่าเดิมๆนะทั้งล่างทั้งบนไม่มีการแกะขอบประตูอ่าเหมือนเดิมนะครับ ดูด้านบน ดูด้านบนนะครับมาเห็นเม็ดอาร์คดูด้านบนนะครับ ต้องดูยันถึงข้างล่างเลยนะครับ เดิมๆเหมือนกัน ดูแผ่นเพจแผ่นเพจบอกอะไรเราบ้าง ผลิตเดือนอะไรเนี่ยเห็นไหม November สองพันสิบห้า ก็คือรถคันนี้ปี สองพันสิบห้า ตรงปี ปลายปี สองพันสิบห้า ด้วยซ้ำอ่าต่อประตูบานหลังครับนะดูขอบยางลูกยาง แกะเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ซื้อรถหนึ่งคันต้องแกะครับนะขายรถก็ต้องแกะ แกะให้ลูกค้าดูนะครับ ลูกค้าบอกไปซื้อที่เต็นท์จะกล้าให้เราแกะหรอเกรงใจไม่กล้าแกะนะ ถ้ามาที่วิสารออโต้คาร์แกะได้ทุกคัน
Okay.
นะครับ ทุกคันไม่ว่าจะรถแพงรถถูกแกะได้หมด ดูเหมือนเดิม ด้านบน ด้านล่าง เดิมๆน็อตไม่ขยับ Toyota ซี เอ็น จี ก็คือมีถัง ซี เอ็น จี อยู่ท้ายนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ ด้านในมีอะไรบ้าง ไม่เหมือนคลิปก่อนเลยนะที่คันนี้ติดแก๊สนะครับติดแก๊สจากโรงงานโตโยต้าเลยนะครับนี่คือการติดตั้งแบบได้มาตรฐานมากๆนะครับเขาผลิตมาจากโรงงานเลยก็คือมีตัวรองรับนะครับเขาแต้มสีจากโรงงานหมดเลยนะครับมาตรฐานโตโยต้านะครับถังนะครับจุได้เจ็ดสิบห้าลิตรด้านท้ายรถผมเนี่ยจะเดิมๆเลยนะรอยยาแนวยังอยู่นะครับเดิมๆหลุมยางอะไหล่ก็คือยังเป็นรอนเดิมๆอยู่ไม่เคยผ่านการชนมาแน่นอนนะครับฝากระโปรงก็ดูลูกยางเหมือนเดิมนะต่อมาร่องน้ำนี่สำคัญร่องน้ำเนี่ยต้องดูว่ารถเคยเบียดซ้ายเบียดขวามาหรือเปล่านะเนี่ยสังเกตดูเม็ดอาร์คจะไล่เรียงกันเลยหนึ่ง
Okay.
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ามีอยู่เจ็ดเม็ดฝั่งนู้นก็ต้องเหมือนกันซ้ายขวาก็ต้องเหมือนกันท้ายเดิมท้ายสวยมากนะครับรถยนต์ที่ไปติดตั้งก๊าซ ซี เอ็น จี เองเนี่ยนะส่วนมากท้ายเนี่ยจะห้อยเพราะว่าเขาไม่ได้เซ็ตช่วงล่างมาอย่างรุ่นนี้มาตรฐานจากโรงงานโตโยต้าเลยก็คือเซ็ตช่วงล่างมาแล้วนะครับท้ายจะไม่ห้อยนะครับดูดิครับว่าท้ายห้อยไหมไม่ห้อยนะรุ่นนี้ท้ายไม่ห้อยแน่นอนนะครับเซ็ตมาเรียบร้อยแล้วจากโตโยต้า ตัวนี้เป็น ซี เอ็น จี โรงงานฝาถังน้ำมันก็คือจะสามารถเติมก๊าซ ซี เอ็น จี ได้เลยนะครับมีสองช่องนะครับน้ำมันแล้วก็ก๊าซ ซี เอ็น จี นะครับตัวนี้ปลอดภัยนะครับโตโยต้ารับประกันเวลาที่เราไปจอดเติมก๊าซหรือว่าเติมน้ำมันเนี่ยเข้าจอดในตำแหน่งเดิมเลยนะครับไม่ต้องถอยหลังเข้าไปจอดมาตรฐานโตโยต้านะครับให้มาในตำแหน่งเดียวกันกับที่เติมน้ำมันขั้นตอนต่อไปที่พลาดไม่ได้นะครับคือไปทดลองขับกันครับ Toyota Altis เนี่ยคือเป็นรถยนต์ที่แท็กซี่ใช้กันเยอะมากเขาเอาไปรับผู้โดยสารวันหนึ่งเขาต้องใช้งานหนักๆนะครับต้องเลือกรถยนต์ที่ทนประหยัดผมก็ขายรถมาเป็นสิบปีนะถ้าเป็นรถเก๋งไซส์เดียวกันนะท้ารบทุกยี่ห้อไม่มีอะไรจะทนเกิน
Okay.
Toyota Altis อีกแล้วอะไหล่ก็หาง่ายก๊าซ ซี เอ็น จี เนี่ยกิโลหนึ่งไม่ถึงหนึ่งบาทสมมุติว่าไปสุโขทัยดีกว่าสี่ร้อยห้าสิบกิโลเนี่ยถ้าเติมน้ำมันนะ แปดเก้าร้อย แต่ถ้าเป็นก๊าซ ซี เอ็น จี คันนี้นะครับผมตีไว้เลยสามร้อยนิดๆนี่คือการประหยัดนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะไปลองเรื่องการขับขี่นะครับอัตราเร่งเป็นยังไงในเมื่อใช้ก๊าซ ซี เอ็น จี แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นคอสะพาน หนึ่งร้อยสามสิบ ถือว่าพุ่งมากนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องยนต์ยังใหม่อยู่นะครับใช้งานไปน้อยนะครับสภาพสดมากเลยครับ โอ้โหหนึบนะครับนี่ลองช่วงล่างเลยนะครับขึ้นลูกระนาดขึ้นแรงๆให้ดูเลยครับ เรามั่นใจว่ารถเราดีนะครับรถเราสภาพเยี่ยมวัสดุทุกอย่างมันฟ้องด้วยความใหม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่ารถยนต์คันนี้ใช้น้อยมากนะครับพวงมาลัยเป็นวัสดุยูรีเทนนะครับปุ่มสัมผัสต่างๆไม่มีการสึกหรอคงสภาพใหม่หมดอ่าดูเนี่ย ใหม่มากนะครับเหมือนไม่เคยเปิดออกมาเลยนะครับฝั่งนี้ยังมีพลาสติกอยู่เลย นะนะครับมันมีกลิ่นใหม่อยู่คันนี้เลขไมล์นะครับ สี่หมื่นส องพันสี่ร้อยยี่สิบหก กิโล น้อยมากๆนะครับสำหรับรถยนต์ปี สองพันสิบห้า ใช้ในเมืองผมว่าโอเคเลยนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ดีกว่านะครับ ท่านไปซื้อ อีโคคาร์นะครับ ช่วงล่างดีกว่า สมรรถนะดีกว่า การประหยัดพอๆกัน ได้รถสภาพใหม่นะครับ เลขไมล์น้อยนะครับ วิสารออโต้คาร์มีรับประกันให้ด้วยนะครับ หลังการขายนะครับ สองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ หรือว่า หก เดือนนะครับ ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ ผมรับประกันหมดคือถ้ามีญาติมีพี่มีน้องเนี่ยนะ ถ้าเขาหารถไซส์นี้หรือว่าประมาณนี้ ผมก็จะแนะนำของ Toyota นี่แหละ Toyota Altis นี่แหละ ผมขายรถมาเป็น สิบ ปี Toyota Altis ผมขายให้ลูกค้าไปไม่ต่ำกว่าร้อยคัน บอกเลยว่าไม่เคยมีปัญหาสำหรับ Toyota Altis คันนี้สวยสภาพดี ขับดีช่วงล่างดียางใหม่ สีเดิมทั้งคันครับ ภายในใหม่กิฟ เป็นยังไงกันบ้างครับผม คันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก E ซี เอ็น จี โรงงานปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคาออกห้างป้ายแดงของตัวนี้นะครับ อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้แพงกว่า หนึ่งจุดแปด อี นะครับ แพงกว่า หนึ่งจุดหก จี อีกครับ วิสารออโต้คาร์ของเราตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่เครดิตดีๆนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย กุญแจสองดอกคู่มือครบเล่มพร้อมโอนเลยนะครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับ พยายามรีวิวรถที่สวยไมล์น้อยนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับ เดิมๆทั้งคันแบบนี้บ่อยๆนะครับผมสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับ การันตีครับว่าคันนี้สวยจริงนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ